คุณเข้ามาเชียร์อยุธยา พิมพ์คำว่าอยุธยา
อ่ะ
แต่ถ้าคุณเชียร์เชียงรายพิมพ์ว่าเชียงรายครับ
เชียงรายน้องปามีน่ารักที่สุดอีหลาเอ้ย
เอาละครับนี่ครับทีมเชียงรายครับมาเชียร์ประชักรักมาสำเร็จทางด้านของธีระพงศ์ครับ
เอาละครับออกมาตะกาบขวาทันทีในกรอบเขตโทษซ้าย
โอ้เอาละครับสำเร็จวันนี้
ไปเข้ามาตรงกลางครับตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้น็อตธเนศใส่ขวา ยังอยู่
เอาละครับยกยาวมาสำเร็จวันนี้แทงเข้ามาด้านหน้าเอาละเฮียแล้วสำเร็จทางด้านของเมสซี่เฮียแล้ว
เฮีย
แล้วก็
แล้วก็
เฮ้ย แดงเลยเฮียแล้ว เอา
โอ้
โอ้นี่ครับเมสซี่เติ้ลครับ นี่ครับมาดูครับจังหวะนี้ครับช้าๆครับ จังหวะแทงขึ้นมา นี่ครับและสอดมาที่เมสซี่เติ้ลครับ นี่แหละครับ
เนี่ยจังหวะนี้ครับเนี่ยครับ แล้วก็เราก็จะได้เห็นไปพร้อมกันนะแต่ในเรื่อง
ออกมาว่า
ว่า
VAR โอ้ยืนยันครับ กันบ้างครับมาสำหรับบางครั้งยกยาวขึ้นมาสำหรับตรงนี้แมสซี่เติ้ลเข้าขวาเดินเข้าในครับไหลมาใช่
ยังอยู่ดีให้มาจังหวะนี้ว่ายังไงพับ
เรียบพับเรียบพับเรียบ
go
เรียบ
go
เป็นชามโบราณครับสมัยรัตนโกสินทร์ นี่ครับแตกไปแล้วหนึ่งครับสำหรับตรงนี้จับยกเข้ามาวัฒนไงเปล่าวัฒนไงจับไปต่อได้หรือไม่ครับ
เอาแล้วครับระหว่างซ้ายเมสซี่อุบลอุดรแล้วใส่ซ้าย คุ้มครองครับตั้งป้อมระยะไกล sniper จะมีหรือไม่แล้วตบซ้ายมาทันทีเดินต่อจ่ายเข้ากลางมาแล้วพับ
เรียบพับเรียบ
go
โล ไปดิ
ถูกต้อง
อีกฝั่งหนึ่งในจังหายจังหาย
นี่มาจากพ่อขุนเมงรายครับเมืองเชียงราย
นี่ครับส่วนทางด้านของอยุธยาครับต้องมาดูครับมาในกรุงรัตนโกสินทร์ซ้ายขวา ไป
เอาละครับ3 นาทีต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น แล้วจังหวะนี้ชิปมาแล้วก็เฮีย
เฮีย
ที่วัชรพงศ์สุบินเมสซี่เอไหลมาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
go go
เฮ้ย
go
เฮ้ยยังเยอะ
เฮียแล้ว
เอาดิ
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 มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เอาละครับเอามาที่เมสซี่เต้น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  อีกฝั่ง
ของล่องน้ำสีน้ำแดงครับอย่างทางด้านไทยถาวรรุ่งโรจน์ครับแล้วก็
แล้วก็
หมด เราจะไม่พูดออกอากาศนะครับ
โอ้เอาละครับมาสำหรับวันนี้จับยกเฮ้ยเรียบ
เรียบ
ลอยยางโย เอาดิ
ตา
เอาดิ
ยังอยู่
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับบอกมาที่ธเนศแสง
ทอง
เอาละครับยกยาวมาสำหรับวันนี้เป็นทางด้านของเศรษฐวุฒิวงศ์ใส
เอาละครับคืนกลับมาบิดเข้าซ้ายแล้วไปแล้วแต่ว่าธเนศใส่ซ้าย
เรียบ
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 ยังอยู่กีโก้วุฒิชัยรอดเทียนยัดแทบ
พับพับพับ
เรียบ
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 go
โล
โท
เศรษฐวุฒิ เอาไว้
เอา โอ้ เอาละครับมากันใหม่ครับทางกาบซ้ายครับตั้งป้อมกันใหม่สำหรับทีมงานของทางด้านบางเจริญออกครับธนทธนาธรแล้วก็นี่ครับเหลี่ยมเท้าซ้าย
โอ้โหเลิกแม่งครับพี่
เลิกดิ
ไอ้เหี้ย พี่เลิกแม่งไปขายเนื้อย่างแม่งกว่าพี่
แล้ววันนี้ใส่ขวา แสงทองให้มาจังหวะนี้ดึงหลบได้แล้วไหลเข้ากลางมาตุ้มเรียบ ไอ้คานบัตรประเทศอยุธยาและจังหวะนี้ ออกหลังไปทางครับให้มาจังหวะนี้ที่กีโก้วุฒิชัยรอดเทียนครับตบขวามาทันทีเดินต่อยกมาแล้วก็จะโก้
เรียบร้อย
และเป็นทางด้านกีโก้ นี่ครับหนีห่าวไปเป็น3-0ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้เอาละครับและส่งมาใหม่ครับสำหรับทางด้านของผู้กองโอสลาวุธใจเพชรครับ
นี่แหละครับสอน
เด็กชาย อับดุลละจัด
เรียบเฮ้ยต้องการทีมงานของนั้น
เฮ้ย
บางเจริญยกยาวๆมากราบขวาจังหวะนี้เก็บบอลไว้ได้พลิกเข้าซ้ายตุ้ม
เรียบ
เรียบ
เรียบเฮ้ยของณัฐวุฒิครับสาและสาและไหลมาที่อัธพลอาจารย์ซามิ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 
เอาละครับ1 นาทีต่อจากนี้ไปจะมีประตูเพิ่มหรือไม่ไหลออกมากราบขวาได้แป๊ะ
เรียบเรียบ
ยังอยู่
เอาละครับยกยาวๆขึ้นมาครับออกมาที่ทางด้านของจิ้งเหลนไฟว่ายังไงจากรอมาเป็นจิ้งเหลนเฮียแล้วยังมาพับ
ตุ่มลากจี้ก็มาแป๊ะแป๊ะยังอยู่
เอาละครับแล้วไหลมาสำหรับจังหวะนี้ใส่ขวาเรียบ
เรียบเรียบ
เฮ้ย ล
เ
ชู
ฮ้ย โอ้
โอ้ไทยถาวรนะครับขอความลมไม่เดินด้วย
ใช่
ไม่นู่นดูพัทยาเนี่ยเขายังไม่จุดเลยมึงดูธงมาแล้ว พัทยาจุดไหม
ไม่กล้าจุดแล้วเฮียเป็นแสน
โอเคยกมือนี่จุดเดียวเหรอวะ ไม่จุดนะพี่